มาแล้ว สวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้หมอหน่อยนะคะ วันนี้นะคะหมอฟางนะคะ อยู่กับเคส วี ไอ พี นะคะ เป็น brand ambassador ของ วี คลินิก นะคะ เคสนี้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะคะ <laughs> ตั้งแต่บนลงล่างเลยนะคะเนาะก็คือขมับตอบนะคะ โหนกแก้มสูงพุ่งออกมาเลยเนาะแล้วก็หน้าผากตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นแหล่งแอ่งหน้าผากเลยนะคะ หน้าผากกับขมับเนี่ยมันต่อกันมาเนาะวันนี้เดี๋ยวเราปรับเดี๋ยวนี้จะโชว์ให้ดูครึ่งบนก่อนนะคะ การปรับโปรแกรมครึ่งบนนะคะ วันนี้หมอเลือกเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์ upper face เนาะก็แก้ไขเป็นบริเวณของขมับหน้าผากให้ดูก่อน แล้วก็หลังทำเนี่ยจะสามารถลดโหนกแก้มตรงนี้ได้ด้วยอ่ะไปดูหลังทำกัน ติ๊งติ๊งนี่ติ๊ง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 
อืม
สวยมากเลยหน้าผากคนละคนหรือเปล่านี่หน้าดุมากเลยนะคะ เหมือนโกรธใครกำลังโกรธใครอยู่
อืม
ส่วนนี้หน้าหวานมากโอ้
อื ม อืม
ก็คือเติมตรงบริเวณขมับไปนะคะ หลายคนคิดว่าขมับไม่สำคัญนะคะ แต่จริงๆแล้วขมับเนี่ยเป็นเป็นทางเลือกที่ดีมากสำหรับช่วยการยกหน้าและลดโหนกแก้มนะคะ เห็นไหมว่าหลังทำอ่ะโหนกแก้มดูลดลงเลยเนาะมันดูแคบแคบขึ้นเลยนะคะเนาะตัวโหนกแก้มเนี่ยเนี่ยมันเป็นเส้นอย่างเงี้ยจากเดิมมันอ้าไปอย่างนี้ แต่พอหลังทำเสร็จมันหุบเข้าไปข้างใน
อืม
เนี่ยใครที่มีปัญหาโหนกแก้มสูงนะคะ เป็น the best choice คือฟิลเลอร์ขมับและก็ฟิลเลอร์แก้มซูบนะคะ ก็จะทำให้ลดโหนกแก้มได้ แล้วก็ใครหน้าดุหนังตาตกนะคะ เราฉีดตรงนี้ได้เลย
อืม
โปรแกรมฟิลเลอร์หน้าผากเลยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้เนาะแล้วก็เพิ่ม curve ตรงนี้ด้วยนะ หลังทำก็คือหน้าดูละมุนมาก อันนี้คือสองซีซี Miracle นะคะ ก็หน้าผากเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณหนึ่ง สองซีซีขมับก็เฉลี่ยประมาณสองซีซีเนาะขมับเป็นสิ่งสำคัญนะ ถ้ามีแล้วเห็นไหมมันเป็นรูปไข่ลดโหนกแก้ม ใครอย่างของเคสของเราอะค่ะ เป็นเคสที่โหนกแก้มเยอะโหนกแก้มสูงนะคะ นี่โหนกโหนกเนาะหน้าดุคิ้วขมวดตลอดเวลา หน้าตึงคล้ำเครียด
อืม
หนังตาตกนะคะ แก้ด้วยการเติมฟิลเลอร์ขมับฟิลเลอร์หน้าผาก ลดโหนกแก้ม ลดหนังตาตก เปลี่ยนหน้าดุเป็นหน้าใจดี หน้าหวานนะคะ ยิ้มแย้มต้อนรับ <laughs> ถามหน่อยความรู้สึกเจ็บไหมอืม
อ๋อเจ็บเฉพาะตอนฉีดยาชาเท่านั้นนะคะนอกนั้นนี่สบายค่ะไม่เจ็บเลยนะคะ
อืม อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ฉีดมานานแล้วนะคะประมาณเป็นเกือบสองปีละ
เกือบสองปีจริงๆที่ไม่ได้มามาซ่อมเนาะ
ค่ะเกือบสองปี ใช่ใช่ใช่ฟิลเลอร์นี่หายไปเลยนะคะอืมจ้ะจ้ะ
หายไปเลยเนาะค่ะ วันนี้เราก็ต้องมาถามว่าโปรแกรมฟิลเลอร์กับโปรแกรมพวกกลุ่มคอลลาเจน stimulator ไหนอะดีกว่ากัน มันไม่มีอะไรดีไปกว่ากันนะ มันอยู่ที่ว่าเรามีปัญหาตรงไหนนะคะ ถ้าเราแก้ปัญหาให้ตรงกับโปรแกรมเนี่ยผลลัพธ์มันจะดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่หมอไม่สามารถบอกได้ว่าไหนดีกว่ากัน ต้องอยู่ที่ว่าใบหน้าแต่ละคนเป็นยังไงเนาะ อย่างของเคสเนี้ย ใบหน้าของเขาคือขาด volume เนาะ ขาด volume ทั้งขมับนะคะ แล้วก็ตรงหน้าผาก ถามว่าเอาคอลลาเจนมาฉีดโซนนี้ได้ไหมฉีดได้นะคะ แต่อยู่ไม่นานหรอกแป๊บๆเดียวมันก็เพราะว่าคอลลาเจนมันออกฤทธิ์กับชั้นผิวชั้นบน แต่ของคุณแม่ปัญหามันอยู่ที่ชั้นกระดูก ชั้นไขมันชั้นล่าง ชั้นชั้นลึกๆนะดังนั้นมามาแก้ผิวชั้นบนอ่ะ มันก็ไม่ตอบโจทย์เนาะถามว่าถ้าถ้าหน้าแบบนี้แล้วมาฉีดคอลลาเจนต่อได้ไหมได้ได้เลยเนาะก็จะยิ่งทำให้ผิวสวยขึ้น แต่ถ้าหน้าแบบนี้ฉีดคอลลาเจนอย่างเดียวก่อนเนี่ยแป๊บเดียวมันก็จะซูบลงไปนะคะยกเว้นว่าเราแบบไม่สามารถใช้ฟิลเลอร์ได้จริงๆ ไม่สามารถทำโปรแกรมฟิลเลอร์ได้ ก็โอเค อาจจะมองหาทางเลือกอื่นต่อไป แต่ถ้า the best choice ของเคสที่หน้าซูบจากภาวะของขมับหาย เออไขมันหายกระดูกทรุด ยังไงก็ยังคงต้องเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์นะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นโปรแกรมฟิลเลอร์เนื้อแบบเนื้อ เนื้อที่มี High G Prime เพราะว่า High G Prime คือมีแรงยกสูง ฉีดตรงไหนหน้ามันจะยกขึ้นมาด้วยเป็นการ lifting up หลายๆคนก็คงจะได้ยินเนาะโปรแกรมฟิลเลอร์ที่ช่วยในการยกกระชับหน้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งจุดที่เป็นจุดที่ฟิลเลอร์สามารถยกกระชับใบหน้าได้ก็ตรง ขมับ แก้ม คางคางนี่ทำไมยกได้ด้วย คางคือทำให้อีตรงกระเปาะแก้มร่องน้ำหมากตรงนี้มันดูตึงขึ้นนะคะเนาะอย่างของคุณแม่เดี๋ยวเราก็จะฉีดตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ให้มันยืดอ่ะ มันจะยืดแล้วมันจะหายหย่อนเนาะพอหายหย่อนหน้าก็ดูตึงขึ้นนะคะ ดังนั้นก็จุดยกหน้านะขมับได้เลยแก้มซูบนะคะ คางได้เลย หรือบางคนจะฉีดตรงนี้ก็ได้นะคะ ช่วยในการยกหนังตาก็คือหน้าผากตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะ เพราะว่ายกตรงนี้ก็ดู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 ดีขึ้นเห็นไหมดูตึงขึ้นเลยเนี่ยตึง เลยเนาะหนังตาตกก็ตึงขึ้นเลยเนาะอืม
อืม โหเฮงดีขึ้นมาทันทีเลย
อืมกับอีกอันนึงที่ช่วยยกหน้าได้คือตรง
อืม
mid face นะคะเขาเรียกว่าหน้าแก้มเนาะตรงนี้มันจะมีเส้นเอ็นที่ลากยาวมาอย่างเงี้ยอ่าเนาะอีตรงเส้นเอ็นตรงนี้ถ้าเราฉีดฟิลเลอร์เนื้อที่ยกหน้าได้มันก็จะยกปึ้งอะไรอย่างนี้เนาะดังนั้นก็ฟิลเลอร์ถามว่ายกหน้าได้ไหมยกได้นะคะ ถ้ายิ่งจะได้ผลดีกับคนที่หน้าซูบการใช้ฟิลเลอร์ยกหน้าก็ยิ่งได้ผลลัพธ์ดีขึ้นนะคะส่วนผิวผิวเนาะความเหี่ยวของผิวผิวชั้นตื้นๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องมองหาโปรแกรม Collagen Stimulator ไม่ว่าจะเป็นงานฉีดงานร้อยไหมหรืองานเครื่องก็ได้นะดังนั้นก็หลักๆเลยพื้นฐานเรื่องของโครงหน้ายังไงฟิลเลอร์ยังคงเป็น the best choice นะคะ แต่ไม่ต้องเยอะโอเวอร์เกินไปบางทีหลายๆคนเนาะที่เห็นแบบว่าโอ้ใส่ใส่ใส่จนมันล้นอย่างเงี้ยอันนั้นก็อาจจะทำให้ดูแบบไม่สวยเนาะดูดูมันดูปลอมไปถ้าแบบประมาณเนี้ยเอากำลัง natural ดูสมวัยเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่
หกสิบเจ็ดค่ะหกสิบเจ็ด ย่างมาย่างมาแล้วนะ
ก่อน เออหน้าดูค่อยยังชั่วหน่อยทุกทีแบบช่วงก่อนเห็นหน้าแม่อย่างนี้แล้วแบบโอ้แม่ไม่ไหวเลยอะเป็นเจ้าของคลินิกความงามแบบโอ้ยไม่ไหวเลยจริงๆนะ
มันไม่มีจังหวะจริงๆอ่ะโอ้วันนี้นี่โอกาสดีมากลูกสาวให้รางวัลอย่างดีเลยนะของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะคะเนี่ยนะ
คุณแม่หน้าเด็กมากเลยครับผิวดีมากขอบคุณค่ะอันนี้ถือว่าโทรมไปเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูความโทรม <laughs> ก็คือแบบจริงๆเราดูสิเนี่ยอันนี้คือภาวะจากการเที่ยวหนักหรือว่านอนน้อยนะคะจะเห็นเป็นริ้วความแห้งแบบนี้เนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะบูสต์ด้วยโปรแกรมเติมน้ำให้ผิวนะคะถ้าแบบถ้าใครยิ้มแล้วริ้วๆแบบเนี้ยฉีดโบอย่างเดียวได้ไหมได้อยู่แต่ว่าถ้าให้เป๊ะครบทุกทุกทุกอันอ่ะก็ควรต้องเติมน้ำให้ผิวด้วยบางทีเรานอนน้อยเนาะดื่มชากาแฟดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าไปออกแดดเยอะผิวมันจะแห้งแล้วเป็นริ้วแบบนี้ยิ่งยิ่งเข้าจะเข้าหนาวเนาะหรือใครกำลังจะไปเมืองหนาวนะคะ
อืม
อัดไปเลยนะไม่งั้นหน้าแห้งลอกกลับมาแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้นะเนาะ
น่าจะเที่ยวเยอะด้วยค่ะ
เที่ยวเยอะไปใช่ไหมดูสิเนาะ
เยอะเยอะเที่ยวเยอะมากปีนี้อืม
เมื่อก่อนอ๋อถ้าฉีดถ้าถ้าทำแล้วมันจะฟูขึ้นมาเนาะผิวมันจะดูฟูขึ้นมา อันนี้ก็จะลดภาวะร่องรอยต่างๆอ่ะตอนนี้เราฉีดข้างบนครึ่งบนเสร็จแล้วส่วนครึ่งล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะ plan ไปต่อนะคะคือวันนี้เป็นการแบบ mix หลากหลายโปรแกรมเนาะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์ส่วนครึ่งล่างเราเราอาจจะเน้นมีฟิลเลอร์เหมือนกันตรงโซนนี้เนาะปากด้วยเบาๆเนาะแล้วก็เน้นไปตรงหน้าแก้มด้วยเนาะแต่ว่าตรงตรงด้านข้างกรอบอะไรเงี้ยถ้าตรงกรอบเนี่ยนะตรงกรอบหน้าหรือการยกหน้านะมันมีตัวหนึ่งที่หมอชอบนั่นคือโปรแกรม Radiesse Plus นะคะเนาะมันจะยกได้ค่อนข้างนานกว่าแล้วก็ ค่อนข้างแบบยายายกได้สูงกว่ากับยาไม่ไหลนะคะเดี๋ยวโซนตรงยกหน้าตรงนี้จะใช้เป็น Radiesse Plus เนาะให้เกิดการยกขึ้นมาชุบๆแบบนี้นะหน้าก็จะดูแบบ เด็กลงอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็รอยเหี่ยวๆพวกนี้เดี๋ยวเราเติมน้ำให้ผิวเนาะกลุ่มเติมน้ำให้ผิวตรงนี้ก็เติมน้องเติมน้ำเติมคอลลาจงคอลลาเจนเข้าไปนะเติมกลุ่มพวกกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ โอเค เนาะสวยละ ใครที่อยากมาก็วันนี้นะคะโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายสอบถามกันมาได้เลยเนาะ ถ้าใครฉีดแล้วฟิลเลอร์กดบุ๋มกดบุ๋มกดบุ๋มถ้ากดบุ๋มเนี่ยแปลว่าฉีดผิดชั้นผิวเนาะแต่ถ้ากดไม่บุ๋มก็คือถูกชั้นละนะใครที่แบบฟิลเลอร์หน้าผากมาแล้วกดบุ๋มก็แสดงว่าอาจจะมีแบบว่าฉีดตื้นไปหน่อยนะมาแก้ได้นะคะค่อยๆแก้กันไปได้เนาะ อ่ะ ขมับนี่ก็สวย โอเค ไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปฉีดข้างล่างต่อ
<laughs>
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ